ตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีนะครับตำรวจเนี่ยก็มีการเรียบสอบปากคำพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุเพิ่มอีกหลายรายนะครับแล้วก็พูดถึงกรณีข่าวที่ออกมาก่อนนน,นี้ว่าเมีการพบเส้นผงเส้นผมอะไรที่ไปพัดเรือเนี่ยก็ตำรวจก็ยืนยันว่ายังไม่ได้รับรายงานว่าเจอเส้นผมดังกล่าวแต่มันมีประเด็นว่าคุณสันทนาประยูนรัตน์เนี่ยจะมีการเสนอตัวมาว่าขอเป็นพยงพยานนะฮะตำรวจเนี่ย เอ่ยคำนี้เลยนะครับว่าย้ำว่าจะไม่มีการเชิญนายสันทนะเข้ามาสอบปากคำเพราะเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องกับคดีแต่ช้าก่อนไม่เชิญก็มานะจ๊ะ ไม่เช<ใ> <All right. S 1> ิญก็มาได้มาได้ oh. ปรากฏว่าวันนี้คุณสันทนะนะคะ oh. เดินทางมาที่สพเมืองนนทบุรีคือเสนอตัวเลยขอเป็นพยานในคดีนี้ได้ไหมเพราะว่าตัวเองบอกว่ามีหลักฐานชิ้นสําคัญที่หวังว่าจะคลี่คลายคดีได้คือคุณสันทนะเนี่ยมาแล้วก็บอกว่าขอให้พนักง,งานสอบสวนนัดหมายเป็นวันจันทร์ที่7มีนาคมเวลาบ่ายโมงคือถ้าเกิดว่าเขาไม่เชิญมาหรือไม่ให้เป็นพยานเนี่ย ก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เข้าสู่ในสันนวนให้ได้นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยมีหลักฐานชิ้นสําคัญจริงๆเอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะผมตั้งใจจะเดินทางมาเองวันนี้ที่ผ่านมาเลยก็เนื่องจากมาใกล้กันนะพอแวะเข้ามาเพราะผมได้ให้คนของผมเนี่ยประสานมาที่พุ่งกับสอพอเมืองนอนบุรีแล้วในเรื่องว่าผม มีความพร้อมฮนะและเต็มใจที่จะเข้ามานะให้รายละเอียดนะซึ่งเกี่ยวข้องกับคดีของคุณแตงโมแต่ผมก็รออยู่ปรากฏไม่ได้รับการประสานกลับไปกับคนของทางผมวันนี้ผมก็เลยคิดว่าจะมาแจ้งกับเขาแจ้งให้ทราบกันเป็นทางการว่าวันจันทร์อบ่ายโมงผมจะมาที่นี่ในวันนั้นก็ขอให เตรียมพนักงานสอบสวนซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในจำนวนคดีนี้ไว้ให้ด้วยจะได้ไม่เสียเสียเวลาเสียเสียโอกาสในวันนั้นเนี่ยผมแน่นอนผมมาเนี่ยมันคงจะต้องมีข้อมูลอะไรซึ่งผมเห็นว่ามีความสำคัญในคดีเท่าที่เปิดเผยได้ฝากบอกด้วยนะกลุ่มธุรกิจพวกคุณไอ้ที่พวกคุณคุยกัน คุยไปกวาคนใกล้ชิดพวกคุณนะคดีนี้สบายมากคือแล้วคุณสันทนัตนี่นะคะก็บอกว่าฝากถึงคนที่อยู่บนเรือว่าคนที่อยู่บนเรือและอยู่ในกลุ่มธุรกิจที่พวกคุณคุยกันว่าคดีนี้สบายมากก็ขอให้สบายจริงๆและหลักฐานพวกนี้จะถึงมือตำรวจแน่นอนจากหลักฐานที่เชื่อได้ว่าวันเกิดเหตุแตงโมน่าจะพยายามหน,นีออกจากเรือเพราะเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น ทำให้มีเหตุจําเป็นต้องกระโดดออกจากเรือหรืออีกประเด็นคือการทําร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ตกเรือ,อเนี่ยคุณสันนาะพูดเหมือนมั่นใจว่าหลักฐานที่ตัวเองมีอ่ยชี้ให้เห็นว่าวันเกิดเหตุคุณแตงโมน่าจะพยายามหนีออกจากเรือใช่แล้วก็บอกว่าส่วนประเด็นหลักฐานสําคัญนั้นก็เกี่ยวกับบุคคลที่มีสีที่รออยู่ที่โรงแรมรูริมน้ํเจ้พระยายหรือไม่ตัวของคุณสันนะบอกว่าขอไม่พูดตรงนี้ รอพนักงานสอบสวนรับตนเป็นพยานเสียก,ก่อนแต่คิดว่ามีคนมีสีมาเกี่ยวข้องแน่นอนอืมถ้าจริงก็น่าสนใจนะฮะ,ฮะขณะเดียวกันนะครับวันนี้เนี่ยพูดถึงการสอบปากคําพยานแวดล้อมที่ว่านะฮะหนึ่งในนั้นก็จะมีทีมชุดกู้ภัยชุดแรกคุณผู้ชมจําข่าวได้ไหมครชุดแรกที่เข้าถึงพื้นที่นะครับเป็นเจ้าหน้าที่อาสามูลทีร่วมกตันยูเนี่ยวันนี้ไปให้ปากคํากันมี3คนนะครับที่สพเมืองนนทบุรีให้ปากคํากว่า2ชั่วโมงนะครับ โดยหนึ่งในกู้ภัยครับนายวีรยุทธ์นะฮะบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นการให้ข้อมูลกับพนังกงานสอบสวนในฐานะทีมที่รับแจ้งเหตุทีมแรกซึ่งทางศูนย์นยรับแจ้งเหตุเวลาประมาณ22.43นาิกา43นาทีแล้วก็เดินทางเข้าถึงท่าเรือพิบูรณ์สงคราม1ใช้เวลาประมาณ2-3นาทีพอไปถึงพยายามสอบถามข้อมูลโดยผู้ผู้โดยสารบนเรือทั้ง5คนเนี่ยตอบเพียงว่าเพื่อนตกน้ำ กลางแม่น้ําเป็นผู้หญิงใส่เสื้อยืดสีขาวส่วนจะตกที่บริเวณไหนพอเขาถามว่าตกตัวไหนล่ะชี้ไปคนละทิศคนละทางมันจะมีคลิปวันแรกๆที่ชาวเน็ตบอกว่าโป๊ะแตกเนี่ยชีย้ไ,ไปคนละทิศคนละทางใช่ไหมแล้วประเด็นคือว่าอา้าเขาบอกว่าคนที่ตกลงไปใส่เสื้อยืดสีขาวเนี่ยกู้ภัยเขาก็บอกว่าได้ยินเสียงเรียกกันว่าโมโมโมเนี่ยทุกคนมีอาการตกใจมากอาจให้ข้อมูลที่ผิดพลาดได้ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ไปโฟกัสที่เรือโฟกัสแต่เรื่องช่วยค้นหาผู้ประสบเหตุเท่านั้นระหว่างนี้เนี่ยมีการประสานกู้ภัยทางน้ําเดินทางมาถึงเนี่ยใช้เวลา20นาทีมีการขอข้อมูลต่อไปยังกู้ภัยทางน้ําที่มีอุปกรณ์ช่วยเหลือมากกว่าจากนั้นเนี่ยเฝ้าสังเกตการอยู่ที่ฝั่งโดยไม่ทราบว่ากลุ่มเพื่อนเนี่ยกลับไปตอนไหนแล้วก็ยืนยันว่าตอนรับแจ้งเหตุตนเองสอบถามข้อมูลเป็นผู้หญิงแต่ไม่ทราบชื่อ ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าคนบนเรือแน่นอนเพราะว่ามีการทิ้งเบอร์ติดต่อก,กับเอาไว้หมายถึงว่าตอนถามมาคุยกับใครนะฮะค่ะแล้วก็ขณะที่โจโทรแจ้งเข้ามาเนี่ยก็มีน้ําเสียงที่ตกใจมากมส่วนอีกคนนึงนะที่เป็นกู้ภัยเหมือนกันเป็นผู้หญิงนะคะชื่ออภิษากรเนี่ยก็บอกว่าก็เอกใจเหมือนกันตอนที่พบร่างแตงโมว่าแตงโมไม่ได้สวมเสื้อสีขาวตามที่เพื่อนแจ้งมีเสียงบางช่วงมาตอนไปฟังกันดูหน่อยค่ะพัดตกเรือจาก ที่กลางแม่น้ําอย่างเดียวนะครับระบุครับว่าเป็นเพื่อนเป็นผู้หญิงนะครับเป็นผู้หญิงนะครับใส่สูชุดสีขาวเสื้อสีขาวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ข้อมูลม,มันยังไม่ชัดเจนผมก็เลยประสานทางเจ้าหน้าที่ตํารวจนะครับเข้ามาสอบถามก็ถึงจะตอนหลังก็รับทราบว่าเป็นคนจตงโมเขาไม่ได้บอกครับไม่ได้บอกเลยครับรู้ว่าเพื่อนตกเรือเป็นผู้หญิง เสื้อเิ้ที่ขาวที่เรารับแจ้งข้อมูลเบื้องต้นนะครับ,บก็คือแจ้งแค่ว่า,าคนตกน้ำกลางกลางน้ำก็คือให้ข้อมูลแค่นี้รอบแรกรอบสองกอ็มีบอกว่ากลางแม่น้ำเลยก็ชี้กันไปว่าหน้าโปะเนี่ยกลางน้ำผู้หญิงใส่เสื้อยืดสีขาวเราก็โอเคอ๋อข้อมูลก็คือได้แค่นี้พอเจอจริงๆก็เอ,อ๊อี่นหนบอกว่าเสื้อยืดสีขาว สุดท้ายแล้วไม่เจอไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยค่ะถ้าจะบอกว่าเป็นความสับสนมันจะเกินไปไหมพี่คนเรามันอยู่ด้วยกันต้องจาได้ถามว่าไปไหนด้วยกันพี่จําได้ไหมเราเพื่อนพี่ใส่เสื้อสียอะไร